พี่เลี้ยงครับจุดธูปให้กับอาจารย์เณรแอร์16 ดอกนะฮะ พี่เลี้ยงนะฮะ โล พี่เลี้ยงจุดธูปให้กับอาจารย์เณรแอร์นะครับ16 ดอกนะครับ16ครับ
แล้วก็ผ่านไปครับเป็นพิธีกรรม พิธีกรรมหนึ่งนะครับก็มีหลายๆพิธีกรรมหลายๆศาสนาครับที่มารวมกันนะส่วนมากก็จะเป็นศาสนาพราหมณ์นะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณครับท่านผู้กำกับ ภาพยนตร์ผู้กำกับละครนะครับ
เรียบร้อยครับผม
วันนี้ขอขอบพระคุณ ผาปกล่าขุมทรัพย์ตนาศรีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เสสานิมังครายาจามิเสสานิมังครายาจามะเสสานิมังครายาจามิข้าพเจ้าขอลาสรรพสิ่งเหล่านี้อันเป็นข่าวของบริวารหัวหมูใบสีทั้งเหล่ายาเป็นไก่ปูปลากุ้งหาประยำต้มแดงต้มขาวไก่ทอดน้ำสาม ข้าพเจ้าวันทาสามิพักด้วยใจรักเทวาแห่งสวรรค์ขิดพันภูควยเทพเทวันชุมนุมกันในสถานงานพิธีข้าพเจ้าไหว้ราชครูปู่บรรพตจิตกำหนดบรมครูปู่ฤาษีไหวไปถึงเหล่าพามุนีด้วยจิตพีเคารพคุณไหวไปถึงอินทาธิราชเจ้าลูกขอเฝ้าเทพสุริยามาเกื้อหนุนขอเหล่าเทพเทวามาค้ำจุนทดแทนคุณชั่วชีวีไม่เสื่อมคลาย ลูกขอไหว้พระพรหมมหาเทพมาปกเกศล้างโศกโทษพวงหายไหวไปถึงองค์ศิวะพระนารายณ์และทีมพายก็มาลืมเมืองชีวีไหวไปถึงพระแม่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทุลกาปกาปิดและเกสีไหวไปถึงพระแม่อุมาปารวตีแม่กาลีแม่ยิ่งใหญ่ในโลกาไหวไปถึงองค์พระพิฆเนศผู้ศักดิ์สิทธิ์มเนรมิตในงานในวันนี้ขอพระองค์ ประทานพระบารมีด้วยจิตดีเคารพน้อมน้อมคุณ อีกทั้งพญานาคราชสี่ตระกูลมาค้ำคูณมณีบังเกิดผลขอบารมีเทวาบันดาลดลประทานผลให้ทุกคนโชคดีและมีชัยเสสานิมังคลายาจามะเสสานิมังคลายาจามิเสสานิมังคลายาจามะข้าพเจ้าขอลาสรรพสิ่งเหล่านี้อันเป็นบริวารให้เป็นสรรพทิพย์อโรคเยนะสุเขนะจาแปลว่า ขอให้สรรพอาหารนี้จงกลายเป็นอาหารทิพย์ขอเทวดาจงช่วยกันปลูกเสกโภชนาหารให้สิ่งเหล่านี้ คณะดนตรีปีพาทย์ บรรเลงเพลง พระเจ้า ลอยถาด วันทิตวาอาจารยะปะทางอาหังวัฏามิสัพพเทวนัง อาจารยะสัพพโสถีพระวันตุเมมหาลาโภทุติยมปิมหาลาโภตติยมปิสัพพเทวานังประสิทธิเม มหาลาโภทุติยมปิมหาลาโภตติยมปิสัพพเทวานังมหาปัญโยสัพพเทวานังมหาลาโภพระวันตุเม สัพพโสถีสัพพโสถีพระวันตุเม สาธุสาธุณบัดนี้ พิธีกรรมในช่วงเช้าก็สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยขอบารมีอิทธิฤทธิคุณังปียังมะมะข้าพเจ้าขอราครูบาอาจารย์สิทธิฤทธิข้าพเจ้าโหราพราหมณ์ทั้งสอง ได้ทำการลาออกจากการเป็นสมุติพราหมณ์ในช่วงเช้านี้ข้าพเจ้าขอยุติการเป็นพราหมณ์ทั้งสองข้าพเจ้ากายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังข้าพเจ้าขออโหสิกรรมังแก่โหโรพราหมณ์ข้าพเจ้าที่นั่งคู่ในกันณขณะนี้ณบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเราปวงเทพยดาอารักษ์จะทำพิธีโดยช่วงบ่ายนี้ เอหิพุทธามหาราพังสัพพสยังวินาศติ เอหิธรรมามหาราพังสัพพสยังวินาศติเอหิสังฆามหาราพัง สัพพสยังวินาศติ เสร็จแล้ว ปี่พาทย์บรรเลงเพลงต่อด้วย พราหมณ์ออก ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เมตตาว่าท่านคนมาช่วยนะครับ ปี่พาทย์จ๋า ข้าพเจ้า ขอขมาครูบาอาจารย์ที่นั่งอยู่ทางด้านหน้าของข้าพเจ้า ขอครูบาอาจารย์อย่าได้ทราบซึ่งเมตตาอภัยโทษกรุณาอภัยโทษและข้าพเจ้าโหราพราหมณ์ทั้งสองอย่าได้มีหนี้กรรมติดกันอย่าได้มีบ่วงกรรมติดกันณบัดนี้เถิด พึ่งกันพระศิล ราชนิเกิด กราบลาแม่พ่อชาวดอนเมือง วันนี้ต้องเรื่องกับอ่างทอง กราบลาพ่อแม่ พี่น้อง ต้องลาเพื่อนพ้อง วันนี้ กราบลาพระอาจารย์ผู้ใจดี กราบลาน้องพี่ทุกท่านเลย ขอฝากหัวใจ ของมึงนั้น คุณพระช่วยช่วยกัน สักคน กราบพ่อเณรแอผู้เมตตา ที่ได้หา ผมมาประกอบพิธี ด้วยใจลูกชายจงรักภักดี ขอบารมีพระคุณท่าน ให้ลง นะขอให้ร่ำให้รวย ทุกท่านเป็นเศรษฐีขอให้เป็นเศรษฐี ทั่วกัน ก่อนจะลาขอคำและสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยคบหาเวลาพบกัน ว่าบอกรัก มีเวลาแต่สั้น อยู่ใกล้กัน พบกันก็เหมือนเดียวเดียว ชื่อสุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรัง ดุจดังน้ำไม่คือสวรรค์เลยเชียว รวมเมื่อมันรักใจร่าเริงได้เพียว จะแลเลี้ยว ใครละเขาจะเลี้ยวมองลาลาลา ลาลา ลา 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 ลาลา ลา จนนภาก็ลา ไม่ลืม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  ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม หวังว่า ไม่ลืมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ให้ความเมตตานะครับลูกชายนะครับผม ก็นะครับ ก็ขอฝากตัวเป็นลูกชายแล้วกันนะ ไม่เรียกตัวเองว่าเป็นลูก เรียกเป็นลูกเป็นหลานพ่อแอร์แล้วกันนะครับผมก็ขอกราบพ่อแอร์นะครับขอบคุณอาจารย์ต้นอีศูนย์ขอบคุณอาจารย์วันขอบคุณอาจารย์เอส อยู่ไหนนะอยู่เมืองอิตาลีใช่ไหมยังไม่มาใช่ไหม ครับผมขอบคุณน้ำพระไทยนะครับผมอาจารย์ที่อยู่ด้านหน้าขอบคุณนะครับผมอาจารย์พึ่งกันพระศิลป์นะครับผม นะครับขอบคุณอาจารย์หญิงนะครับที่เมตตาหมอต้าคุณพระช่วยนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเลยครับอาจารย์อ้นชัยยะประสิทธิ์อยู่ตรงไหนนะ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วมั้ง <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้นะครับผมหมอต้าคุณพระช่วย
พิธีเขาเลิกแล้วพ่อ
พิธีเพิ่งเลิกเพิ่งจะมานั่ง
เรียกตั้งแต่เช้าไม่มา
อะไรอย่างนั้นนะก็เดี๋ยวมีพิธีช่วงบ่ายอีกนะครับในพุทธาภิเษกในการผูกสีพึ่งนะครับผมก็หมอต้าคุณพระช่วยวันนี้วาจาใด นะครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้องชาวดอนเมืองถือว่าเป็นลูกเป็นหลานนะครับครั้งหน้าปีหน้าหวังว่าคงได้เจอกันอีกนะครับจากใจหมอต้าคุณพระช่วยทีมงานพระการายดุติกรนะครับ หมอต้าคุณพระช่วยขอบคุณครับ